แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY สวัสดี FC ที่ติดตามรับชม Bike DIY นะครับผม ก็คลิปนี้จะมาเช็คกระโหลก แล้วก็ทำการถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ หลังจากที่รถคันนี้เนี่ยปั่นมา หลายพันกิโลนะครับ แล้วก็มีอาการ กระโหลกไม่ค่อยลื่นเท่าที่ควรนะครับ ผมจะไปเช็คดูว่ามันมีอาการยังไงบ้างนะครับผม ก็จะมาถอดกันเลยนะครับ เอาปลดข้อต่อปลดเร็วก่อนนะครับของโซ่นะครับผมโดยกดนะครับ แน่นหน่อยนะนี่แน่นหน่อย ลองหมุนกระโหลกดูนะครับ ความลื่นก็ถือว่าน้อยมากนะ ขนาดสะบัดแรงขนาดนี้ก็ยังแบบว่าปกติเนี่ยมันต้องหมุนไปอีกนะครับ มีเสียง แต่ไม่รู้สึกว่าลูกปืนมีปัญหานะครับ แต่มันรู้สึกจะฝืดหนืดไปหน่อยนะครับ อันนี้เป็นกระโหลกของ Ninja Token นะครับ ผมเคยติดตั้งให้นะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูข้างในกันดีกว่าครับ ว่าความจริงแล้วลูกปืนมันมีปัญหาอะไรบ้างนะ ถ้ารถที่ใช้งานแบบมานานตากฝนตากอะไรเนี่ยมันอาจจะมีสนิม ให้ใช้สเปรย์อเนกประสงค์นะครับ พวกที่เป็นน้ำยาโซแนกหรืออะไรก็ได้นะครับ พวกคลายสนิมฉีดลงไปนะครับ ฉีดลงไปตามรูน็อตต่างๆนะครับ นี่ผมฉีดทิ้งไว้แล้วนะครับ ฉีดลงไปแบบนี้ทิ้งไว้สัก 1-2 นาทีนะครับ ให้น้ำยามันแทรกซึมเข้าไป จากนั้นเราจะขันออกได้ง่ายไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ ถ้ากรณีที่เราไม่ฉีดเลยเนี่ย สนิมเนี่ยมันจะทำให้ทำงานได้ยากขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้ตัว หัวน็อตเนี่ยอาจจะเสียหายได้นะครับ เนี่ยครับ ถึงจะหมุนออกได้ฮะ หลังจากนั้นนะครับมันจะมี เป็นตัวล็อกนะครับ แผ่นล็อกตัวขาจานหลุดครับ เราออกด้วยนะครับ นี่แบบนี้ ถอดขาจานออกได้เลยครับผมเคาะขาจานออกไปนะครับ เวลาที่เราซื้อกระโหลกของ Ninja Token มานะครับ เขาก็จะมีกล่องแบบนี้ แล้วก็มี อุปกรณ์ที่แถมมาให้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องมือสำหรับเอาไว้ถอดกระโหลกนะครับ เป็นลักษณะแกนแบบนี้ ที่สำคัญก็จะมีด้านในเนี่ยเป็นลักษณะหยักๆสำหรับที่จะเอามาไว้ถอดกระโหลกที่อยู่บนเฟรมของเราแบบนี้นะครับ การถอดกระโหลกของ Ninja Token นะครับ เราจะสังเกตว่า ด้านในเนี่ยของกระโหลกมันจะมีลักษณะเป็นแกนนะคอยประคับประคองกระโหลกให้มันแน่นกับเฟรมนะครับ ฝั่งเนี้ยที่ผมเอาประแจหกเหลี่ยมรูดเนี่ย เราเรียกว่าฝั่งของ drive side นะครับ drive side ก็คือฝั่งของขาจาน ที่เป็นใบจานนะครับ ติดตั้งเข้ามานะครับทำการสวม ตัว แกนถอดลงไปนะครับ ล็อกให้เข้ากับแกนนะครับผม เอ้า ทำไมมันหมุนออกมาได้เลยเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้หมุนเลย เอ้า มันคลายออกมาได้ยังไงทุกคน อ้าว โอ้ มันคลายออกมาได้ยังไงเนี่ย ยังไม่ได้หมุนเลยนะตะกี้ <laughs> เอามันคลายตัวออกมาได้ยังไง เอ้ย แปลกเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย ผมหมุนลงมาได้เลยทุกคน แปลกแล้ว ลูกปืนก็หมุนได้อยู่นะ มาดูฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้ก็เอามือดึงออกมาได้เลย เพราะว่าไอ้ตัวเกลียวกลางอ่ะมันหลุดแล้วนะ มันหลุดแล้ว เนี่ยออกมาหลุดออกมาแล้วนะ มันก็จะแยกแบบนี้ทุกคน นี่ฝั่งนี้ แต่ก็แปลกใจว่ามันคลอนออกมาได้ยังไงเกลียวนะ สงสัยเราต้อง ขันให้แน่นกว่านี้แล้วนะครับ ก็มีพวกเม็ดหินดินทรายนะครับ ที่ออกมาด้วยนะ มาล้างกระโหลกข้างในกันนะครับ ผมจะใช้น้ำยาฉีดเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาสลายคราบนะครับ จากนั้นจะใช้แปรงนะครับ แปรงขัดนะครับผม ล้างพวกคราบต่างๆนะครับ พวกจระบีนะครับผม โดยเฉพาะด้านในนะครับ ข้างในเนี่ย มันจะสะสมกันเยอะมาก เพราะว่ามันเข้ามาในช่องของสลิง สายเกียร์นะครับ จากนั้นผมก็จะใช้เครื่องมือช่วย ดูด ลูกปืนจากกระโหลกออกมานะครับ เนี่ยครับ ต้องเปลี่ยนตัวช่วยดันลูกปืนนะครับ เพราะว่าระยะมันไม่พอนะครับ นี่ออกง่ายๆแบบนี้เลยก็ได้ นี่ลูกปืน สอดเข้าด้านนี้ เนี่ยหลุดละนะ ใช้งานง่ายมากนะครับ นี่เราได้ลูกปืนออกมา2ตัวเรียบร้อยนะเดี๋ยวมาแกะล้างกันนะครับ มาดูเบอร์ลูกปืนนะทุกคน เบอร์ลูกปืนก็จะเป็น 24377 RS นะครับ ทั้ง2เบอร์เลยนะครับ ใช้เล็บดันช่วยนิดนึงแล้วก็งัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สไลด์ไปเพื่อที่จะไม่ทำให้ตัวซีลนั้นเกิดความเสียหายเปลี่ยนรูปทรงนะครับ นี่มันก็จะได้ ตรงๆนะครับผม เพราะว่าถ้ามันเกิดการเสียรูปทรงเนี่ยมันจะทำให้ลูกปืนมันไม่ลื่นนะ อันนี้ผมก็ลองมาหลายๆตัวนะครับ วิธีถอดซีลนะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านหลังรางสีแดงนะ ด้านหลังล้างลูกปืนกันนะครับทุกคน เราก็ต้องพยายามรักษาความสะอาด ในส่วนของหน้างานด้วยนะครับ ล้างคราบจระบีเดิมออกนะ ผมใช้น้ำมันนะครับ ใช้น้ำมันล้าง ใช้ดีเซลนะครับ ไม่ใช้เบนซิน เบนซิน มันออกแนวกัดรุนแรงเกินไปนะครับ เอาให้เงาเงาวิ้งวิ้ง อย่าลืมที่จะล้างคราบน้ำมันทิ้งนะครับ เราต้อง มาล้างคราบน้ำมันทิ้งด้วย พวกน้ำยาล้างคราบ ล้างห้องเครื่องนะครับ เนี่ยแบบนี้นะ เนี่ยนะครับทุกคนผมก็เอา ลูกปืน มาตากแดดไว้นะครับ ก็ให้มันขจัด เชื้อราแบคทีเรียนะครับให้มันแห้งนะครับ <laughs> ให้มันแห้ง มันได้รับแสงแดดนะครับ ความชื้นภายในลูกปืนเนี่ยก็จะ หลุดออกไปให้หมดนะครับผม เราก็จะมาใส่จระบีนะครับ โอเคนะครับทุกคน ก็หลังจากที่เอาไปล้างนะครับ ก็จะได้ใสๆเงาๆแบบนี้นะครับ เสื้อลูกปืนทุกจุดต้องสะอาดนะครับ แล้วก็มีซีลหน้าหลังนะครับทำความสะอาดเช็ดเรียบร้อยอันนี้เช็ดเอานะครับ อันนี้ซีลกันน้ำกันฝุ่นชั้นนอกสุดนะครับ แล้วก็มีตัวลูกปืนนะครับผม นี่ เสร็จแล้วผมก็จะเอามา ใส่จระบีนะครับผมจระบีก็เป็นของชิมาโน่นะครับผม นี่คือพระเอกของงานนะครับชิมาโน่พรีเมียมเกรดนะครับ ตัวนี้60กรัมนะ200กว่าบาทนี่แหละนะ ใส่จระบีเข้าไปนะครับผม ตามร่องต่างๆของลูกปืนนะครับ ทำการปิดซีลนะครับ สีดำปิดลงไปเลย สีดำจะปิดด้านหน้านะ กดลงไปเฉยๆนะครับ นี่ต้องดังแก๊ปด้วยนะครับ ด้านหลังก็ต้องใส่สีแดงครับ แต่พอเราติดตั้งอ่ะ ด้านนี้จะหันออกมาด้านนอกครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งลูกปืนกันนะครับ เคสนี้ผมจะใช้การตอกนะครับ ตอกเข้าไป ก่อนที่จะตอกผมก็จะฉีดสเปรย์นะครับ เพื่อให้มีการหล่อลื่นนะครับผม นี่ สเปรย์ตัวนี้จะเป็นตัวไล่สนิมนะครับ นะถ้าใครอยากซื้อรุ่นอะไรนะครับ นี่เลยนะ ลองหาใช้ดูครับ เราก็วางลูกปืนได้เลยนะ ก็จะเคาะลงไปเรื่อยนะครับ ใช้มือนะ เคาะลงไปธรรมดานี่แหละ ค่อยๆเคาะลงไปนะครับ นี่ ง่ายไหมทุกคน ง่ายๆนะ แต่ยังไม่สุดนะ มันยังไม่เคาะลงไปอีกนิดนึงนะครับ ซ้ายทีขวาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับผม นี่ ลื่นเหมือนเดิมนะ ลื่นๆเหมือนเดิมเลย การันตีนะครับ ใครบอกว่าเคาะให้มันบิดเบี้ยวเสียหายเนี่ย ส่วนมากที่เราเคาะแล้วมันพังนะ ก็คือจุดนี้ เรามาเคาะจุดนี้กันนะครับ จุดนี้มันจะเชื่อมต่อโดยผ่านรางลูกปืนนะครับ ถ้าเราเคาะจุดนี้ ถ้าเคาะแรงมากๆ พังได้นะครับผม พังได้ ส่วนมากที่เราเคาะแล้วไม่พังก็คือเราเคาะหนึ่ง เคาะไม่โดนซีลนะครับ เนี่ยก็เรียกซีล เนี่ยปิดยางเนี่ยนะครับ สอง เคาะขอบลูกปืนนะครับ อันนี้ไม่พังนะครับผมขอบนอกนะ เดี๋ยวจะมาติดตั้งเข้ากับจักรยานนะครับ อย่างแรกเลยจระบีครับ เอาจระบีป้ายเข้าไปที่เสื้อก่อนนะครับผม นี่ ก่อนที่จะติดตั้งเข้ากับตัวเฟรมจักรยานนะครับ ผมจะแนะนำนิดนึงนะสำหรับเฟรม BB92 นะครับ หรือว่าเฟรมเสือหมอบเนี่ย ส่วนมากเราก็จะไม่ได้ใช้แหวนรองนะครับ ก็จะสามารถสวมใส่ตรงๆได้เลยนะครับ ฝั่งยาวๆเนี่ยเราเรียกว่าฝั่ง drive side นะครับ ตามที่คู่มือเขาให้มานะครับ ก็จะเป็นฝั่งที่อยู่ขาจานหรือว่าฝั่งที่อยู่สับจานนะครับผม ก็จะถูกสวมเข้ามาฝั่งด้านนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะถูกสวมเข้ามาด้านนี้นะครับ ฝั่งไดไซด์นะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะสวมฝั่งที่ตัวสั้นนะครับ สวมฝั่งที่ไม่ใช่ไดไซด์นะครับ ตรงข้ามกันนั่นแหละนะครับ จากนั้นเราจะหมุนเกลียวเข้าไปเลยนะครับ นี่ หมุนอย่างละนิดละหน่อยนะครับ เข้าหากัน ช่วงแรกๆเราก็จะใช้มือหมุนนะ มือหมุนเข้าไปก่อนครับ มันจนรู้สึกว่ามันแน่นนะครับ เราก็จะใช้เครื่องมือช่วย แต่นี้จำเป็นต้องใช้เครื่องมือช่วยนะครับ นี่ประแจช่วยขันนะครับ สวมเข้าไปนะครับ ขันจนรู้สึกแน่นนะครับ โอเคนะครับผม แน่นแบบนี้นะครับ เป๊ะๆแบบนี้เลยสำหรับตรงนี้ผมจะทาจระบีไว้สักหน่อยนะครับ เพื่อเอาไว้ป้องกันพวกน้ำที่มันอาจจะสามารถซึมเข้าไปได้นะครับ นี่ จระบีครับ ปาดไว้นะครับ แผ่นกันฝุ่นกับน้ำนี่วางทับแบบนี้เลย เสร็จแล้วสวมขาจานได้เลยนะครับ ทำการสวมขาจานได้เลยนะ เสร็จแล้วสวมขาจานเข้าไปครับผม จากนั้นก็เอาตัวปิดฝาจานนะครับมาปิดนะครับผม แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่เป็นตัว สำหรับใส่ ตัวกันขาหลุดนะครับ นี่ สกรูนะครับ ใส่เข้าไปแค่นิดนึงนะครับเราจะมาดู ลักษณะของการปรับ preload ของตัว แหวนพลาสติกก่อนนะครับตัวแหวนพลาสติกเนี่ยครั้งแรกผมจะดันเข้าไปให้สุดเลยแบบนี้ นะครับหลังจากนั้นผมจะคลายออกมา นะครับผม อันนี้ถ้าเราขันแน่นเกินไปมันก็จะไม่ลื่นนะครับ มันจะกลายเป็นเนิร์ดเป็นฝืดนะครับ ต่างกับตัวเดิมไหมครับตัวเดิมที่มาเนี่ยนะครับที่มาตอนแรกนะ เนี่ย ต่างกันไหม นี่เราแค่สะกิดเห็นไหม มันจะหมุนลื่นแบบธรรมชาตินะครับ ลองหมุนกระโหลกดูนะครับ ความลื่นก็ถือว่าน้อยมากนะ ขนาดสะบัดแรงขนาดจากนั้นเราทำการย้ำนะครับ ย้ำลงไปเลยนะครับผม ย้ำน็อตหกเหลี่ยมขันขาจานนะครับ เวลาขันก็เหมือนเดิมทุกคลิปนะครับผมก็จะเน้นย้ำการขันขาจานเนี่ย ก็คือขันแต่ละด้านเข้าไปพร้อมๆกันนะครับเราจะไม่ขันด้านใดด้านหนึ่งที่ มันเข้าไปก่อนนะครับ สำหรับการ service ตัว ลูกปืนกระโหลก การถอดกระโหลก Ninja Token ของเฟรมแกน 24 นะครับ ก็ตั้งแต่ถอดจน เอาไปล้างใส่จาระบีทำความสะอาดทุกอย่างให้มันกลับมาลื่นไหลได้เหมือนเดิมนะครับ เวลาปั่นเราก็จะได้ feeling แบบการควงขาที่มัน smooth ขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่เปลืองแรงคนปั่นด้วยนะครับผมครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ กดเลือกทั้งหมดด้วยมันจะได้ดูคลิปใหม่ๆได้นะครับบางคนกดติดตามอย่างเดียวไม่ได้กดคำว่าทั้งหมดเนี่ยเวลาผมอัพคลิปอะไรลงไปเนี่ยมันก็จะไม่โชว์ขึ้นมานะครับ โอเคครับผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ช่วงค่ำของวันสบายๆวันนั้นก็หยดลงมาแต่ละวันแสงลงมา หลังชั่วโมงนั้นชุบเย็นในรูปทรงสี่เหลี่ยมพร้อมเพิ่มสารเรืองแสงลงไว้ที่ทำให้อ่านค่าได้ชัดตาแม้ในที่แสงน้อย เพิ่มลูกเล่นในเรือนสีสวย และส่งของ กระจกสีดำสนิทมีสารเรืองที่เป็นรองกระจกต่างๆ Hard X ส่งโค้ง S S รหัส SRPK 87K SRPK 89K SRPK 91K สนนราคาเรือนละ 17,500 บาท พร้อมวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ วันที่ 1 พฤษภาคม 2024 บนช่อง